เนี่ย
ตรงนั้น
ควงสองสาวมาจ้ะ ว่าจะนอนห้องเดียวกัน
ตั้งกินได้
เอาพี่ยุ้ยกินแล้วเหรอ
ถูกแล้วพี่กินสองแก้วแล้วค่ะ
สองแก้วเลยเหรอพี่
จ้า
อุ้ยพี่ยุ้ยแสดงว่าพี่ยุ้ยเป็นคนตื่นแต่เช้าทุกวันเชื่อแล้ว
ใช่ค่ะ
แค่ปากซอยว่าซ่าน
เพราะว่าหนูเป็นคนที่ หนูเป็นคนที่ตื่นสายและชอบแช่
อ่า ตี 4ถ้าตื่นตื่นเลย
อุ้ยสุดยอดเลยว่ะตีสี่
สวัสดีครับพี่ตา
ไว้
พี่ตาเข้ามาแล้วพี่ตาจะมาส่งปลาวาฬให้แน่เลยเนี่ย
พี่ตาสุรังคณาเหรอ
ไม่ใช่
เอาเหรอ
พี่ตา พี่ตาอะไรซิลเวอร์
ไม่รู้จักหรอกเวอร์เวอร์
สวัสดีครับคุณนง นั่นเห็นไหมล่ะ
ประวานคืออะไรอ่ะพี่
ไม่ใช่ พี่เขาบอกมีปลาซิวปลาสร้อยปลาวาฬไม่มี
ประวานคืออะไรอ่ะประวานคืออะไรพี่หนูถามหน่อย
ประมาณไง
มันมีมูลค่าเยอะเหรอคะ
สวัสดีครับ
แต่ตอนนี้มันเอาไม่ได้ประวันคือเขาจะเอาไขมันไปทิ้ง
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ
อ๋อประวานอันเนี้ย
ประวันให้พี่หมี
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ
เออ
ใช่ค่ะรางวัล
ครับ
อ๋อ
ไม่มีหรอก
มันแพงเหรอพี่ พี่หมีประวานมูลค่าแพงเหรอ
ไม่รู้ไม่ยังไม่มีคนเคยส่งให้ป้าป่าหรอกป้าป่าไม่เคยได้หรอก
เหรอ
ยุ้ยเป็นหน้าม้าหน่อย ส่งปลาวาฬให้พี่หน่อย
อุ้ยไม่เอาพี่ยุ้ยไม่ต้อง
มันไม่มี
ไม่เอา
<laughs> ไม่ได้เติมเงิน
เออไม่มีเพราะว่าไม่ได้ไม่ใช้
เออ
จ้าจิบจิบ
ไม่ใช้ข้าวก็ อาจจะส่งอันนี้ให้
พี่หมีพี่ยุ้ยเขายังไม่ได้เอานี่ให้เหรอคะอาหาร
<laughs> ส่งนี้ให้
แต่เขากำลังไอ้นี่
เขากำลังทำเหรอ
ไม่เพราะว่ามันเป็นซิมรวมไง มันจะขอไอ้ number วีซ่าพี่
number ค่ะ
เออพี่คือให้มันอยู่ไม่รู้รำคาญมัน
ถ้ามีคนส่งปลาวาฬให้พี่หมี
อ่า
ยืนเต้นหน้าบ้านอาจารย์30 นาที
โอ้ยโอเคจัดไป
ไม่ขอเป็นที่อื่นได้ป่ะ ตรงนั้น
ใส่เกงในสีแดงด้วยนะ
อันตราย
ตรงนั้นอันตราย
ตรงนั้นอันตราย
อย่าลืมใส่เกงในสีแดงตุ๊กตีนะ
ที่อื่นทำได้หมดยกเว้นตรงนี้ ยกเว้นตรงบ้านอาจารย์
โอ้พี่
อันตราย
เกง แต่มันอยู่ในกล่องของแม่ไงเกงในสีแดงเดียวตุ๊กตี
อ๋อที่ว่ามาจากไอ้
ที่อื่นได้หมดนะ
ส่งมาเหรอพี่
ไม่ใช่
ที่อื่นได้หมดยกเว้นหน้าบ้านอาจารย์
จากอิตาลีไงเพราะพี่มาช่วง
พี่
อันนี้เป็นสถาน
ปีใหม่ไง
พี่ยุ้ยไอ้
ที่ไม่ปลอดภัยนะ
นอนหลับสนิทเหมือนกันนะ
พี่หนิบเลย
พี่น่ะ
นอนอาบน้ำเสร็จนอนเลยไม่รู้ตัวเลย
ค่ะ
ลองนั่งสมาธินั่งได้
ทุกวันนี้กลัวกระโถนยิ่งกว่าอะไรอีกนะ
อ๋อพี่ยุ้ยเขาตื่นตีสี่ทุกวันเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
เพราะติดอยู่
ถ้า
สวัสดีครับ
กับอิตาลีเหรอคะ
ไม่รู้แต่ถ้าเหนื่อยจริงๆก็ตี 5 6 โมงแต่พูดถึงเนี่ย
ค่ะ
ทุกวันนี้กลัวอาจารย์ดุยิ่งกว่าอะไรอีกนะ ช่องไหนบ้างครับที่เป็นแอดมินอาจารย์กับพี่ครับ คืออะไรนะ
เออคิดว่าตอนแรกกินเบียร์วันนี้ตื่นมาตัวจะบวมตัวกลับไม่บวมถ้าเรากินแค่ปริมาณที่พอดี
มาเที่ยวที
เราไม่ได้กินเยอะ
่
อืม แล้วเมื่อวานนี้กิน
กลัวดิเพราะ
ไม่ได้เน้นข้าวเยอะ
เขาใหญ่
มันก็ไม่บวมถ้าเรากินกับ
แอดกลัวกระโถนอาจารย์กลัวสิครับไม่ได้กลัวกระโถนจะกลัวอาจารย์ว่า
ปกติจะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราออกกำลังกายพอเรามีกล้ามเนื้อปุ๊บ
อยู่ใกล้
ตัดกำลังกายแล้ว
ครูบาอาจารย์มันเป็นอย่างนี้แหละทำอะไรกลัวไปหมด
อืมเคย แม่บอกให้ไปทำแม่บอกคะยั้นคะยอให้ไปทำแต่คราวนี้
อืม
หมอดูแล้วหลายคนบอกหมอดูบอกว่า
ถูกต้อง
อย่าไปทำนะทำแล้วเงินมันจะไม่เข้าหมอบอก
เพิ่งโดนกันมายับยับเลยเนี่ย
ก็ไม่ได้อยากจะเชื่อนะแต่แบบ
แล้วตอนนี้เข้าเปล่า
จุกจุก
เนี่ยพี่เห็นกระเป๋าใบแดงปะเน่าแล้วเน่าอีกมันเป็นกระเป๋าที่พี่หมีพาไปลงยันต์พอเปลี่ยนใบนะเอาละ
ใช่ไหม
แต่พอใช้ใบเดิมอะเงินเข้าดี
เพิ่งโดนกันมาจุกจุกเลยแอดมิน
มันแต่เราคิดไปเองเปล่าไม่รู้นะพี่
ผมเนี่ยโดนตัวอย่างผมว่า
พี่หมีพา ตอนที่พี่หมียังไม่เจออาจารย์อะเขาไปพาไปวัดช้าง
หนึ่งในนั้นเลยอะ โดน
กระเป๋าใบนั้นอะ
ขอบคุณครับคุณจ
มียันลงพอจะลองเปลี่ยนใบนะพอเปลี่ยนใบปุ๊บ
ู
มันออกดีเลย
เดี๋ยวสักพักจะโทรหาอาจารย์มีเรื่องคุยกับอาจารย์
เหรอ พอใช้ใบนี้นะ
หมาอาจารย์ก็ชื่อเดียวกับพี่เลยเออรู้แล้วไม่ต้องย้ำ ไม่ต้องย้ำ
เข้าเข้าเข้า เลย
เขารู้กันทั้งนั้นแหละหมาชื่อเดียวกับแอดมินอ่ะ
ว่ามันโอ้โหร้อน
เพราะว่าหลานแฝดอะพี่ยุ้ย
เจอเสียงเข้า
เออปล่อยเขาจะได้ยินพี่
ใช่ไหมเราก็ไม่ว่าอะไร
ไปตรงนั้นไปนั้นไปคุยกันที่อื่น
ไม่
โดนเรื่องอะไรแอด
มันไม่ดีไง
เรื่องไปตำหนิคนอื่นไงผมไปตำหนิคนอื่นไง
แม่เตยอะหลานเขาพี่หลานแฝด
คิดว่าตัวเองแบบว่า คิดว่าตัวเองแบบ
ไม่ร้อนหรือว่าอะไร
มีอำนาจเหนือคนอื่นแล้วไปว่าคนอื่นไง
เขาตอนแต่ก่อนที่เจออาจารย์
โดน โดนหมดอ่ะ
มาวัดช้างของ เตยก็เลยคิดในใจว่า
แต่ผมก็ไม่ได้ว่าหรอกผมแค่เสียงดังเฉย
คือ บางทีเงินเข้าเหมือนกันนะเงินออกเยอะที่เขาก็พูด แต่พอกลับมาใช้ไปแล้วอะเงินเข้าเยอะแล้วเงินออกน้อย
จับกลุ่มชี้โทษคนอื่นไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรสำรวมระวังไม่กลับไปทำซ้ำอีกไม่ใช่ปัญหาเลยปิงน้องปิง แสดงว่าน้องปิงเนี่ยใช้ได้เลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ยังมองเห็นโทษว่าตัวเองอ่ะมีโทษจริงๆมันคือโทษของเราจริงๆบางคน โทษของเราจริงๆบางคน ยิ่งน่ากลัวจำมาไว้เลย คนพูดน้อยยิ่งน่ากลัวเราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรได้ยินไหมเอ่ย อาจารย์เป็นแบบอย่างที่ดีทุกอย่างดูเมื่อวานก็ สวัสดีครับ เดี๋ยวอาหารมาต้องวางก่อนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวถึงที่เที่ยวจะไลฟ์สดให้ดูดีปะ ดีไหมอ่ะ ไม่มีเสียงเหรอทำไมไม่มีเสียงอ่ะ ได้ยินไหมอ่ะ มีใครได้ยินไหมอ่ะ ได้ยินเหรออ้าว แล้วใครบอกไม่ได้ยินนะทุบนะ เดี๋ยวอาหารมาไปกินก่อนนะเป่าอะไรมดไง มดมันมาขึ้นมามันจะมากัดพี่พี่ก็เลยเป่าเอาใช้เป่าเอา ถือว่าเป็นการไม่เบียดเบียนสัตว์ไงเราตั้งเจตนาไว้ว่าอย่าไปฆ่ามัน อย่าไปทำร้ายมันมันเป็นสัตว์เดรัจฉานมันไม่รู้อะไรอะตัวมันนิดเดียวเดี๋ยวมันก็ตุยแล้ว เป่าได้ก็เป่ามันไปถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมันยังไม่รู้จักอาจารย์นะจัดจ้าบี้จ้ามันมือจ้า แต่เดี๋ยวนี้นะเนี่ยอย่างที่เห็นอะเป่าจ้าและเป่าไม่ไปด้วยนะ เป่าจนเหนื่อย อยู่โคราชจ้าเขาใหญ่จ้า มดตีมึนครับ <laughs> หาคอลลาเจนมากินบำรุงข้อเข่าด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์อยู่จังหวัดไหนครับ อยู่กทมจ้า วันนี้หน้าขาวกว่าเมื่อวานขาวทุกวันละจ้า ใช้แอปจ้า อ่ะลองแบบว่า สดสด ดำมืดจ้า <laughs> พอหน้าสดมันจะดำๆอย่างเงี้ยนะเอาหน้าสดไปก่อนแป๊บหนึ่ง เรียกแขกเรียกแขกไล่แขกก็ไม่รู้